สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณหมวยเปิดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวมาเปิดอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ ป๊านัดไปหาหอยขมมานะคะ จะทำเมนูที่พี่กุ้งอยากกินมานานนะคะ เป็นแกงคั่วหอยขมใส่ใบชะพลูนะคะ ใส่หอยไปแบบจุกๆเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆตามในคลิปเลยนะคะ ใส่ผักชะอมลงไปด้วยนะคะ กลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่วคอนโดเลยค่ะ อาหารวันนี้ก็จะหลากหลายนะคะ มีแจ่วปลาร้า มีผัดกะเพรานะคะ เดี๋ยวจะให้บอสกุ้งลองทานให้ดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่อ้วนนะ ก็จะทานหลังจากออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อร่อยไหมคะบอส
อร่อยมาก
นี่ นี่ นี่คือขอบคุณณัฐพลนะ พูดใหม่ไว้ด้วยดิ
ไปหามาเองนะจ้า ไปใส่ฟรีซไว้จ้า
ต้องบอกก่อนนะคะว่าหัดทำครั้งแรกนะคะ ในคลิปก็จะเป็นช่วงที่ไปทดลองงานที่กรุงเทพนะคะป้าก้อยก็ยังอยู่นะคะ ช่วงนั้นแม่แตงก็จะมาทาน พี่โบก็จะมาทานด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า